ส่วนเรื่องต่อไปกลายเป็นดราม่าใหญ่ในโลกออนไลน์เลยนะครับหลังมีการประกาศรับสมัครคุณครูโดยให้เงินเดือน หกพันห้าร้อย บาทฟังไม่ผิดนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด รับสมัครคุณครูให้เงินเดือน หกพันห้าร้อย บาทจนทำให้ชาวเน็ตเนี่ยวิจารณ์กันสนั่นเลยว่าถ้าค่าจ้างแม่พิมพ์ของชาติมันน้อยขนาดนี้แล้วคุณภาพการศึกษาจะน้อยขนาดไหนครับ ต้นเรื่องดราม่านี้มาจากโพสต์นี้แหละครับคุณผู้ชมบนหน้าจอที่โรงเรียนวัดต้นโชค ตำบลเหมืองจี้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเขาโพสต์ประกาศรับสมัครคุณครูอัตราจ้าง โดยให้เงินเดือน หกพันห้าร้อย บาทตัวเลขนี้ไม่ได้ใส่ผิดแต่เป็นค่าจ้างจริงๆนะครับถือว่าเป็นอัตราค่าจ้างที่น้อยมากในยุคปัจจุบันทำให้มีคนไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าน้อยเกินไปแล้วก็มีอีกหลายคอมเมนต์ครับที่ต่างแสดงความเป็นห่วงว่าคุณครูที่เงินเดือนน้อยเกินไปแบบนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพการศึกษาได้ แม้แต่ค่าจ้างขั้นต่ำเดือนหนึ่งยัง หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยนะครับแต่นี่ให้เดือนละ หกพันห้าร้อย ข้อเท็จจริงทั้งหมดเป็นอย่างไรวันนี้ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนวัดต้นโชคครับไปพบกับพระธินกรซึ่งเป็นรองเจ้าอาวาส หลวงพ่อก็พาทีมข่าวไปดูการเรียนการสอนของโรงเรียนพร้อมกับบอกว่าโรงเรียนวัดต้นโชคเป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีเด็กนักเรียนแค่ห้าสิบแปดคนมีคุณครูห้าคนโดยห้าคนนี้เนี่ยเป็นข้าราชการสองคนครูอัตราจ้างที่สำนักงานเขตจ้างมาอีกหนึ่งคนแล้วครูอัตราจ้างที่โรงเรียนจ้างเองอีกสองคน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นป หก แล้วสำหรับกระแสดราม่าเรื่องการรับสมัครครูอัตราจ้างเงินเดือน หกพันห้าร้อย บาทหลวงพ่อก็ยอมรับนะครับว่าเงินเดือนที่ให้น้อยกว่าวุฒิการศึกษาจริงเพราะว่าทางโรงเรียนไม่มีเงินที่จะไปจ้างครูเงินเดือนสูงๆเพราะว่าการจ้างคุณครูในแต่ละครั้งเนี่ยก็คือเอาเงินผ้าป่าที่ชาวบ้านและศิษย์เก่าร่วมกันถวายเนี่ยแหละครับมาใช้แล้วแต่ละปีเนี่ยเงินก้อนนี้ที่ได้มามีจำนวนจำกัด แต่ทางโรงเรียนเองก็จำเป็นต้องจ้างครูอัตราจ้างมาช่วยสอนเพื่อพัฒนาศักยภาพของเด็กนักเรียน หลวงพ่อบอกว่าถ้าเกิดในอนาคตทางวัดหาเงินได้มากกว่านี้ก็จะช่วยกันพิจารณาเรื่องเงินเดือนของครูอัตราจ้างต่อไปไปฟังเสียงหลวงพ่อครับ
ถ้าเป็นตามวุฒิก็ถูกมากๆที่มาเรียน หกพันห้าร้อย นี่ก็คือว่าหนึ่งด้วยใจรัก สอง อยากหาประสบการณ์เมื่อมาที่นี่แล้วก็มีความผูกพัน ก็เลยไม่อยากจะ ไปไปไปสมัครงานที่ไหน นักเรียนในส่วนนี้ตอนนี้มีประมาณห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดคน
ห้าสิบแปดย้ายไปก็มีเพราะว่าผู้ปกครองบางคนก็ไปต่างจังหวัดไปอะไรบ้าง
เส่วนอีกหนึ่งดราม่านะครับโซเชียลแห่แชร์ภาพเอกสารคำสั่งโรงเรียนเรื่องแต่งตั้งและมอบหมายการปฏิบัติหน้าที่ราชการของบุคลากรภาคเรียนที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยพบว่ามีการแต่งตั้งสี่ตำแหน่งคุณผู้ชมดูตามหน้าจอนะครับมีตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคลหัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการหัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณและหัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไปทั้งนี้ทั้งนั้นจะพบว่ารายชื่อครูที่ถูกแต่งตั้งทั้งสี่ตำแหน่งนี้ เป็นครูคนเดียวกันนะครับก็คือนางสาวพรพิมล ทั้งยังพบว่าคนที่เซ็นรับรองเอกสารใบนี้ก็คือนางสาวพรพิมลเองนั่นแหละ คือนางสาวพรพิมลคนนี้เนี่ยมีตำแหน่งเดิมอยู่แล้วด้วยสองตำแหน่งนะครับเป็นคุณครูผู้ช่วยแล้วก็เป็นรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียน คือเรียกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วกับคุณครูท่านนี้ หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเซ็นเองแต่งตั้งตัวเองถึงสี่ตำแหน่งเอ๊ะทุจริตหรือไม่อย่างไรคือมีรายงานว่านี่เป็นการให้การบริหารจัดการนั้นสามารถทำได้นะครับเพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้มีคุณครูแค่สองคนเท่านั้นก็เลยต้องทำเอกสารแต่งตั้ง ให้ควบตำแหน่งแบบนี้ขึ้นมาเพื่อจะได้ดูแลบริหารจัดการเรื่องราวภายในโรงเรียนได้นั่นเองครับ